เพื่อนๆวันนี้จะพาไปปลูก ต้นผักกุ่มหรือผักกามเห็นไหมคะเพื่อนๆรากยาวแล้วเราต้องปลูกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าฝนทิ้งช่วงไปประมาณ2 วัน 3 วันเนาะ เราต้องรีบปลูกเพราะว่าดินเริ่มจะแห้งประมาณหนึ่งแล้วดินจะไม่แฉะจนเกินไปเนาะถ้าปลูกตอนดินแฉะๆก็กลัวรากเขาเสียหายเนาะเพื่อนๆ ช่วงนี้น่าจะปลูกได้แล้วนะคะ แล้วต้นเขาก็โตพอปลูกแล้วนะคะน่าจะรอดแล้ว พอเอาไว้ประมาณ8 ต้นค่ะเพื่อนๆแต่ว่าที่โตๆนี่ก็มีประมาณ4 ต้น 5 ต้นนี่แหละค่ะ รากเยอะมากเลยเดี๋ยวจะหยั่งรากแล้วก็จะเอาออกยากเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกำแพง7 ชั้นกำแพ